คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอแนวทาง แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ จากละออง channel ค่ะ
กีกีจะเป็นชุดของอาจารย์เลยนะ
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ
กีจะดักอ้อยเลยจริงๆจะได้บ่
ค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่วัดป่าธารทิพย์ทรงธรรมนะคะ ตำบลจรัสอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านผู้ชม
อันสีแดง
วันนี้แอดก็
อ่ะอ่ะสีทอง
มาสะเดาะเคราะห์ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็มาขอโชคขอลาภไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี หลายต่อหลายท่านนะคะ ที่รอคอยตัวเลขของหลวงพ่อนะคะ
แตรแตรแตร
ท่านผู้ชม ซึ่งงวดที่ผ่านมาพี่สร้อยก็มาสะเดาะเคราะห์ที่วัดป่าธารทิพย์ทรงธรรมนะคะ
สักเกียร์เอง
แล้วก็
ไม่ได้ลงทุน
อยู่ๆหลวงพ่อก็โยนตัวเลขให้นะคะท่านผู้ชมแล้วก็
แต่อาสีแดงนะจอ
ตัวเลขของหลวงพ่อก็เข้าป
อันนี้ก็มันจองจอักแต่อาสีแดงด้วย
งๆนะคะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะ ก็แม่นมากนะคะสำหรับตัวเลขของหลวงพ่อนะคะ ท่านผู้ชม
กระเด็นจบอัน
วันนี้เดี๋ยวแอดก็จะตามต่อให้นะคะ
สักคุย
พี่สร้อยมาสวัสดี
จบ
เอฟ ซี ก่อนเร็ว เพราะว่า เอฟ ซี เขารอคอยตัวเลขจากพี่สร้อยและก็หลวงพ่อเยอะค่ะสวัสดี
เฮ้ยบางดูเลย
เอฟซี ก่อน
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากับแอดและก็พี่สร้อยแล้วก็มาหลายคนนะคะน้ำพุแล้วก็คุณพี่ก็มากันสี่ห้าคนนะคะ
นำบุ้มโตคุมจำโต โมจำโต
ท่านผู้ชม
โมประหลัดไอ้โตนาประหลัด
วันนี้ก็จะมาสะเดาะเคราะห์ด้วยเนาะ
จ้า
ผมมันโตเต้ผมบานเฮยจ้ะ
สะเดาะเคราะห์เสร็จแล้วก็จะขอโชคขอลาภไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะพี่เนาะ
จ้า
เพราะว่างวดที่ผ่านมาพี่สร้อยก็มาที่นี่ใช่ไหมคะ
จ้า
ใช่แล้วก็อยู่ๆหลวงพ่อก็เขียนตัวเลขแล้วก็โยนให้พี่สร้อยเนาะ
จ้า
พี่สร้อยก็เอาไปแบ่งปันสมาชิกช่องละออง channel สำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยมาตามต่อให้นะคะ ท่านผู้ชมก่อนที่จะ ไปพูดคุยกับหลวงพ่อนะคะ ไปสนทนากับหลวงพ่อนะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นด้วยกันนะคะ ว่างวดนี้หลวงพ่อจะให้ตัวไหนกันนะคะ
ยกจับกระแสนี่พ้อง
อ่าถ้าตามเรา ขอบูชาพระพุทธ ขอบูชาพระธรรม ขอบูชาพระสงฆ์ ขอบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลก ขอบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่ตรงนี้ ขอบูชา ปู่ศรีสุทโธ โพธิสัตว์ ปู่แสงเพชร ปู่หงส์ ยาอ แม่นางธรณี พระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุลอยู่ ขอสะเดาะเคราะห์
ขอสะเดาะเคราะห์
ต่อดวงชะตา
ต่อดวงชะตา
เสริมบารมี
เสริมบารมี
เพื่อเป็นสิริมงคล
เพื่อเป็นสิริมงคล
กับการประกอบอาชีพ
กับการประกอบอาชีพ
การค้าการขาย
การค้าการขาย
และปัดเป่า
และปัดเป่า
โรคภัยไข้เจ็บ
โรคภัยไข้เจ็บ
และปัดเป่า
และปัดเป่า
สิ่งเลวร้าย
สิ่งเลวร้าย
ออกจากร่างกาย
ออกจากร่างกาย
ของตัวข้าพเจ้าเอง
ของตัวข้าพเจ้าเอง
ขอกระทำการณครั้งนี้
ขอกระทำการครั้งนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่อนันกุญโย อธิษฐานสิ่งใด
อธิษฐานสิ่งใด
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
จงสำเร็จผล
จงสำเร็จผล
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ด้วยเถิ
ด้วย
ด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
ติ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันติเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สายสิญจน์พกหัว อันไหนสายสิญจน์ลงเลย มัดให้แม่
เอาลงเลย ยองให้ วิปาติปฏิภาหายะสัพพสัมปาติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังพรูธมังคลัง วิปาติปฏิภาหายะสัพพสัมปาติสิทธิยาสัพพพายวินาสายะปริตังพรูธมังคลัง วิปาติปฏิภาหายะสัพพสัมปาติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะปริตังพรูธมัง
อายัมปทานตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สั มมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิ อัดเสียงไว้เลย
จ้ะ
มีเรื่องฟ้องร้อง
ร้านค้าเราโตร้านค้า
เม็ดออก เม็ดออกก่อน
แมทแมท
จ้ะมาทุกปี
โอ้นี่นี่พร่ำรวยแต่นี่ จะ แหม
ยังขัดตะกัง เดี๋ยวตกพยา
ได้เตียงครับ นะโมตัสสะนะโมตัสสะ นะโมตัสสะ ตาสุขังจักเวรกาสปัน โอมาคยุรุยุกรุยังเสจางจางนุ่นให้สุขคนให้สุขมาให้เสียงคมตรงที่สมจิตเกวันทองไหลมาถึงมาหานางชื่อ
อรชรเชื้อฉลาด
อรชรเชื้อฉลาด ที่นึกผู้สิทธิบุตรแสงเพชรผู้หงยามาก็ได้เป็นเป็นคนและตามมาปมาก็ได้คนดีใหญ่นางอรชรอรชรเชื้อฉลาดคนเกิดอะไรใครเรื่องเรื่องมาทองมาลับมามาที่มาและสังสมาสิทธิพุทธังเจ็บพุทธมาจิตธรรมังจิตธรรมังพุทธมาสังฆธรรมะ เงินทองไหลมาและทองมาสิริมาพันมีธรรมสิทธิธรรมพุทธังมหาปโยมหาลาภโภคมีมุติตังพุทธมะโอนมุขยะวิรัตโยรุขโนรัตสิวิรัตสาวิอิทิพุทธมนะพุทธสมสุขวิเพียงเพียงทองคำเงินแสนล้านไหลมาเทมาหานางอรชรเชื้อฉลาด สัจจังสัจจะที่ถึงพุทธหอมสามครั้งรอบ เงินไหลมาทองไหลมาลาภลอยมาถึงหอม
เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับพี่สร้อยกันนะคะว่างวดนี้หลวงพ่อให้ตัวไหนบ้างนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่สร้อยสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาสะเดาะเคราะห์ด้วยกันเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้า
ค่ะ ก็เมื่อกี้ก็หลวงพ่อทำพิพิธีสะเดาะเคราะห์เสร็จแล้วเนาะ
จ้า
แล้วก็หลวงพ่อก็ให้โชคอีกแล้วใช่ไหมคะพี่สร้อยโอ้ย
จ้าจ้า พี่สร้อย เอาปัจจัยมาถวายหลวงพ่อเนาะ
อ๋อวันนี้พี่สร้อยก็มาถวายปัจจัยให้กับหลวงพ่อเนาะ
จ้ะ จ้ะตอนนี้ก็พี่สร้อยก็อยู่วัดป่าธารทิพย์ยังไม่กลับบ้านค่ะ
ยังไม่กลับบ้านเนาะอ๋อค่ะค่ะแล้วก็งวดที่ผ่านมาโชคดีเท่าไหร่คะพี่สร้อย
จ้ะ สองร้อยค่ะ
อ๋อโชคดีสองร้อยบาทเนาะ
จ้ะปัจจัยหลวงพ่อค่ะก็
วันนี้ก็เลยมาร่วมทำบุญกับหลวงพ่อวัดป่าทานทิพย์เนาะ
จ้ะ จ้ะมาเจ็ดคนค่ะ
และ วันนี้มาเจ็ดคนเนาะ
จากวันที่หนึ่งก็มาเจ็ดคนเหมือนกันโอ้ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าก็มาเจ็ดคน
อ๋อ อ๋องวดก่อนก็มาเจ็ดคนเนาะงวด
จ้ะวันนี้ก็เจ็ดคน
งวดนี้ก็เจ็ดคนอีกเนาะ
สงสัยเจ็ดมาแน่นอน
รวมทั้งตัวแอดละอองด้วยเนาะ
จ้ะเจ็ดมาแน่นอน
วันนี้ ใช่ก็ไม่แน่เนาะเพราะว่าวันนี้ก็สะเดาะเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ จ้ะ
งวดนี้เราเตรียมรับโชคด้วยกันเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
ไหนหลวงพ่อให้ตัวไหนเอามาดูหน่อย
พี่สร้อยถวายปัจจัยแล้วก็หลวงพ่อก็ให้กับพี่สร้อยเลย
อ๋อเพราะว่าหลวงพ่อบอกว่าพี่สร้อยเป็นคนมีโชคเนาะ
จ้ะอายุอายุสี่เก้าโชค
โชคกำลังมาเนาะ
จ้าจ้าโชคกำลังมา
โชคกำลังมาโชคกำลังเข้านะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไปเอาโชคกับพี่สร้อยนะคะเพราะว่าหลวงพ่อก็ไม่ได้ให้ทุกคนเนาะ
จ้า จ้า จ้าให้พี่สร้อยคนเดียว
ให้เฉพาะคนที่มีโชคเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเราก็มาเอาโชคกับพี่สร้อยกันต่อนะคะท่านผู้ชม
โชค ค่ะ จ้า ฝากเอฟ
ไหน
ซี เนาะ
ค่ะไหนหลวงพ่อให้ตัวไหนคะพี่สร้อย
อ่ะ
อ่ะพี่สร้อยวางก็ได้เผื่อว่ามัน
อ่ะอ่ะเออเออใช่ใช่เดี๋ยวไม่ชัดอีกอ่ะอ่ะวางไป
อ่ะ อืม
อืม
อ้าวไปไหนแล้ว
อืมเก็บนักกี้เลย
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขจากหลวงพ่อวัดป่าทานทิพย์นะคะที่จดตัวเลขให้พี่สร้อยนะคะจะ เขียนตัวเลขไทยนะคะ หนึ่งเจ็ดเก้านะคะท่านผู้ชม งวดนี้หลวงพ่อให้สามตัวเนาะ
จ้าให้สามตัว
หนึ่งเจ็ดเก้านะคะหรือว่าท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวไหนก็ คอมเมนต์บอกด้วยนะคะเผื่อว่าจะเห็นแตกต่างกันนะคะท่านชัดๆไปเลยนะคะว่าหลวงพ่อเขียนให้ตัวไหนนะคะงวดนี้ให้สามตัวนะคะแต่ว่าหลวงหลวงพ่อก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายเนาะ
จ้า
แต่ว่าให้แต่ตัวเลขมาถ่ายกันเองได้เนาะ
จ้า
ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่างวดก่อนก็ให้ เจ็ดศูนย์เนาะสองตัว
จ้า จ้า
สองตัวเจ็ดศูนย์ก็สองตัวล่างก็ออกศูนย์เจ็ดนะคะท่านผู้ชมก็แม่นมากนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะว่า จะแตกอีกหรือไม่นะคะท่านผู้ชมก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะแต่ว่าหลวงพ่อก็เล่าให้ฟังแล้วเนาะ
จ้า
ว่าให้ตัดเล่นนะคะไม่แน่งวดนี้อาจจะเข้าบนเข้าล่างนะคะท่านผู้ชม อาจจะเข้าสามตัวด้วยนะคะแต่ว่าหลวงพ่อก็บอกว่าอย่าประมาทเนาะให้ซื้อขึ้นซื้อลงด้วย
จ้า
ซื้อขึ้นซื้อลงจะได้บนได้ล่างเนาะ
จ้า
นี่นะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขของหลวงพ่อวัดป่าทานทิพย์นะคะอันนี้แอดก็จดมาให้แล้วนะคะ อ่ะพี่สร้อยเอาเก็บ
ใส่อันนั้นจะอ่าอืม
นี่อันนี้แอดแอดจดมาให้แล้วนะคะท่านผู้ชมก็แอดก็มองเห็นเหมือนกันเนาะพี่สร้อยเนาะ
อืม
หนึ่งเจ็ดเก้านะคะก็ให้ท่านผู้ชมซื้อหกตัวกลับนะคะ เก้าเจ็ดหนึ่งก็ได้นะคะหรือว่าเจ็ดเก้าหนึ่งก็ได้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าหลวงพ่อบอกว่า จะแตกอีกแน่ๆเนาะ
จ้า
เพราะว่าหลวงพ่อบอกแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่าหลวงพ่อไม่อนุญาตให้อัดคลิปเสียงนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าแบ่งปันแต่ตัวเลขมานะคะ แล้วก็ให้ตัดเล่นนะคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะ แล้วก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ แล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ แล้วก็หลวงพ่อบอกว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลงนะคะ อย่างเช่น เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็ซื้อเจ็ดสองสองเจ็ดนะคะ ก็แล้วแต่เราจะขึ้นซื้อขึ้นซื้อลงนะคะ ว่าจะชอบตัวไหนนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ตามหลวงพ่อได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ แต่แอดเชื่อว่างวดนี้เลขของหลวงพ่อจะแตกอีกแน่ๆนะคะ ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมทางบ้านรีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ ถ้าชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้า
ค่ะค่ะอ่ะพี่สร้อยอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะ พี่สร้อยคนสวยให้พรจะได้โชคดีไปด้วยกัน
จ้าขอให้ เอฟ ซี รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะคะ
ค่ะ
ไปไหนก็อย่าลืมปิดแมสเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าโรคระบาดเยอะเนาะ
จ้า จ้าเดี๋ยววันวันที่สิบหกเรารวยด้วยกัน
ทุกที่นั่นแหละ สาธุค่ะพี่สร้อยเอ้ยถูกใจมากเลย เพราะว่าหลวงพ่อก็บอกว่า
จ้า จ้า
งวดนี้เราจะโชคดีไปด้วยกันเนาะ
จ้า
แล้วก็ เอฟ ซี ด้วยเนาะ
จ้า
เราก็อยากจะให้ เอฟ ซี โชคดีไปกับเราเนาะ
จ้า
ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้รวยๆไปด้วยกันนะพี่เนาะค่ะ
จ้าปังปังหมานหมานรวยรวยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ วันนี้แอดก็ขอบคุณพี่สร้อยมากๆนะคะ ที่มาแบ่งปันตัวเลขของหลวงพ่อให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังเนาะ
จ้า
งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆรวยๆยกช่องเลยเนาะ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า